กราบทักทายสบายดีพี่น้องและ Fc หมดสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็มาพบกับอ่าพวกเฮาสามคนนะคือน้องดาสบายดี Fc และพี่น้องเนี่ยเนาะ
โดย สบายดี
แล้วก็น้องซักเนาะ
สบายดี
มื้อนี้เนาะอ่ามาพบมาพบกับพวกเราสามคนเนาะอ่าเนาะพวกเราสามคนขอ Fc และพี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะแล้วก็อยากให้พวกเราเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเนาะอย่าลืมอ่าคอมเมนต์บอกพวกเราเนาะแล้วก็อ่าอย่าลืมสนับสนุนช่องของ Kru orlada เนาะอ่าด้วยการเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพื่อ support ช่องของ Kru orlada เนาะโอเคเฮาจะมาร่วมกันเนาะมื้อนี้เนาะน้องดาเนาะ
แม่น
อ่ามาตอบคอมเมนต์เนาะ Fc ทางฝั่งไทยเพิ่นโอ้ยหนักตะมุตะมิเว้ย อ่าดีใจแฮงเนาะมีอัน Fc เพิ่นอ่าคอมเมนต์เนาะแล้วก็พอดี
น้ำหมอกบ่มีน้ำตก
เฮาไปเฮ็ดเวียกเนาะแล้วก็บ่ค่อยจะมีเวลาได้อยู่นำกันแล้วก็มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกเทื่อนึงแล้วก็ก็เลยว่าอ่าเฮานัดกันมาร่วมกันสิเนาะแล้วก็เฮาจะอ่านคอมเมนต์ที่ว่า Fc เพิ่นได้คอมเมนต์มาเนาะอ่าแบบโคก็อยากให้ออกมาเว้าแล้วก็อยากให้น้องดาเนาะออกมาเว้าแล้วก็ขนาดโคแท้เนาะอยากอยากฟังอันเสียงเนาะแบบภาษาสำเนียงของสาวเสียงขวางอีกเทื่อนึงเนาะ
ได้ได้ได้
อ่ะเฮามาอ่านอันคอมเมนต์หนึ่ง
คอมเมนต์ทำอิฐเลยเนาะ <coughs> ผมติดตาม Kru orlada มาสักระยะแล้วครับ ชอบคุณมากมาก ช่วยรับผมเป็นเพื่อนรุ่นรุ่นพี่สักคนนะครับ ผมชื่อ
อ่าบ่บ่อ่านชื่อก็ได้มันสิ
อืม
ครับ
ยาว
อ่านต่อเลย
ถ้ามีโอกาสจะพาไปเที่ยวเมืองไทยนะครับ
อ๋อนี่มันอัน Fc ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะอ่าลืมเบิ่งกล้องเด้อทางนี้เด้ออันนี้แม่นอัน Fc คอมเมนต์ทาง YouTube แล้วก็วันนี้เพิ่นแอดเฟซมาเนาะน่าจะแม่นประมาณนั้นเนาะก็เลยเอามาอ่านเนาะอ่า
รีเอ็ก ตอบคอมเมนต์
มาตอบอ่าอยู่ในช่องนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือตัวนี้โคก็เวียงยุ่งได้บางเทื่อเวลามีเพื่อนเฟซแอดมาหั่นน่ะมันจะบ่เห็นหั่นน่ะเนาะแล้วก็
มันอาจสิเซลๆนิดนึงอยู่นำเดียวหลายคน
แม่นแล้วกันถ้าว่าพี่น้องหรือ Fc เนาะแอดเพื่อนมาแล้วก็อย่าลืมทักหานะบางเทื่อบางคนน่ะทักหาก็ยังบ่เห็นได้มันเป็นนำโทรศัพท์เด้นำมันเป็นญ้อนสัญญาณเด้หั้นนะ
แม่นอยู่นี่สัญญาณ
อืม
อืม
ช้าสัญญาณช้าโพด
แล้วก็ เบิ่งอันคอมเมนต์ที่ว่าอันเขาเจ้าเว้าเกี่ยวกับน้องดาอ่า
เขิน
สวัสดีครับคุณครูถ้าท่าทางน้องคงหิวข้าวนะ
<laughs> มื้อนั้นน้องกินข้าวอ่ะเด้อ
ได้อะไรกิน <coughs> เนาะสวยแบบธรรมชาติ ดีครับ <coughs> ภาษาไต้หวันแปลว่าน่ารักครับ ส่วนคำว่าตุ้ยคนลาวว่าอ้วนแต่ผมว่า
หนีตุ้ย
นีตุ้ยละเซอ
และชื่ออ้าย
<coughs> ละเซออ้ายเฮินแปลว่าเธอใช่ครูศิลปะเออ
เธอใส่แล้วน่ารักมาก อันต่อเลย
เธอใช่แล้ว
อิหยังอิหยังอิหยัง
ถ้ามีโอกาสคงได้พบกันครับ ทั้งครูและศิษย์เป็นกำลังใจให้เสมอครับ
นี่เลยแล้วยังมีหลายๆคำถามต่ออ่า
ครู และ
อือฮะ
ยังมีหลายๆคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวอ่านแต่ละคอมเมนต์เนาะเนาะ
แม่นๆ บ่
อ่า
มื้อนั้นก็หิวข้าวแท้ ก็อยากข้าวแท้แบบ
อืม
ตอบคำ
ก็สินอนแล้ว แล้วก็พาเดียวอยากข้าวแล้วก็พาเดียวไปซื้อข้าวมากินอยู่
อันพาเดียวนี่มันแปลว่าหยัง <laughs> ขนาด
<laughs>
<laughs> ขนาดครูยังบ่รู้อ่าเราจะมาเรียนอันภาษาเสียงขวางน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่ามันต้องแปลได้ด้วยหนึ่ง <laughs> พาเดียว <laughs> แปลพาเดียวให้ฟังแหน่
อืม พาเดียวคือพวกเราสองคน เออ พวกเรา แม่นพวกเราพาเดียวไปซื้อข้าวกินซี้นะ
อืม พาเดียวคือพวกเราสองคน โอเค
แม่น
พี่เลอเด้
อัพ พี่เลอแมนไพอ่ะ
พี่เลิกอะ แม่นหยัง เฮ็ดหยัง ประมาณนี้ คันออกสำเนียงเวียงจันทน์เนาะ
อ๋อ
แม่นแหละ
เอาต่อคอมเมนต์ต่อไปน้องดาเขาสวยนะหน้าสวยใสสมสมวัยเขานั่นแหละ
พอแล้ว
ครู
พอแล้วอ่าน
ครูตอนอายุน้อยๆก็สวยเหมือนกันแหละผมว่าอ่า
นะ
โอ้ยเขินอ่ะ
เขินคอมเมนต์นี้นะ ขอบใจเด้อที่ย้องนะเออขอบใจหลาย
ขอบใจเด้อ แม่นแม่นแม่นบ่ได้ว่าหยองว่าใจ
ๆอืม หรือว่าแนวเลยตั้งย้องบ่หรือว่าจั่งใดบุ
อ่า อันนี้อันนี้ครูโอเนาะยืนยันเพราะว่าอยู่ในกล้องก็อาจจะต่างแน่หน่อยนึงแต่ว่าเอาตัวจริงเนาะสำหรับน้องดาคืองามอีหลีใส่ <laughs> หน้าใสเนาะแบบอืมก็ก็แม่นอยู่เนาะเพิ่นว่าเอองาม แต่ถ้ามาเห็นตัวจริงนี่อาจจะงามกว่าในกล้องเนาะเพราะว่า
บ่แม่น
นะ
เฮาถ่ายในกล้องบางเทื่อมันอาจจะ
เบอร์เบอร์
บ่งามหั้นน่ะอืมเพราะว่ากล้องของออกอะแบบ
อือฮึ
<laughs> กล้องรุ่นเก่าเลย
ยังบ่ทันสมัย
ลองเบิ่งถ้าเห็นตัวจริงเด้อ อันนี้เด้อ บ่แม่นตั้งย้องเอาลูกศิษย์บ่จักอันนี้ก็ได้
<laughs> บ่บ่บ่อันนี้แบบเอื้อยน่ะ แบบเว้าความจริงเลย อืมงามก็ว่างาม แล้วก็อันอยากถามมัน น้องดาว่าเคยไปเที่ยวไทยแล้วบ่
อือฮึ ยัง ยังบ่เคย ก็ถ้ามีโอกาสนี่ก็อยากไปอยู่เดะ ไปลิ้นพู้นหั้นนะ
อืม
เชียงแสน เชียงราย เชียงของ
อยู่อยู่ประเทศไทย
อันนี้เคยไปแล้วว่ะนี่
น้องซักเคยไปแล้วบ่
เคยไปเชียงรายกับเชียงของ
เชียงรายกับเชียงของอ๋อ
เอ้า ยังบ่เคยไป ยังบ่เคยไปจักเทื่อเลย ถ้ามีโอกาสก็อยากไป ก็ฝาก Fc พาเที่ยวได้บ่
อ่า
อ่าอ่าอันนี้เนาะแบบถ้าว่ามีโอกาสหั้นนะเอื้อยว่าถ้าว่าเราเรามีโอกาสเราไปเที่ยวหลายๆคนม่วน
แม่น ไปนำหลายๆคนแล้วม่วน
อ่า อยากฝากฝังทางอัน Fc เพิ่นเนาะสมมุติว่ามื้อหน้าเราเก็บเงินได้เนาะเพราะว่าเราอีไปเดี๋ยวนี้หั้นมันบ่มีเงินเทื่อ
แม่นแม่นแม่น ตอนนี้ก็งบก็ยังบ่พอ คันว่าไปก็อยากพา
อืม
พาเดี่ยวไปหลายๆคนเลยจั่งม่วน
หึผาเดียว
ถ้าเดียวไปหลายๆคนมันจึงม่วน
อ่าแปลแปลแปลหน่อยหนึ่งผาเดียวแปลว่าหยัง
พาเดี่ยว พาเดี่ยว
อ๋อผาเดียวอืม
พวกเรา
เออ
เออเมื่อกี้เนาะ
เออแม่นก็
เออ
พวกเราอืมพอเดียวพวกเราแล้วก็มื้อหน้าเราไปนำกัน
คล้ายๆกัน แม่น
ถ้าว่าเราเก็บเงินได้เนาะ
แม่นล่ะ
ถ้าว่าถ้าว่ามีคนสนับสนุนก็เออ
ก็ ก็
เออ คันมีคนสนับสนุนก็แฮ่งเป็นการดี
คันว่าเก็บเงินได้นี่ก็บ่รู้ว่ามื้อใดสิเก็บได้
มื้อเลอสิเก็บได้
มื้อเลยสิเก็บได้กินขนมเก่ง
มื้อใดสิเก็บได้
อืม
กินขนมเก่ง
อ่ะแปลให้ Fc ฟังหน่อยหนึ่งดูอันแม่นหยังโอพาเลอหั่นเมื่อกี้
เอาเงินพีเล่
พีเหลอ
อ้าวพี่เลอ
แม่นหยัง เฮ็ดหยัง
เอออือแบบว่าเมื่อกี้อันน้องดาว่าอ่าแบบว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิเก็บได้สิบ่
มื้อใดเออ
แม่น บ่รู้ว่า
อืม
มื้อเหลอ
มื้อเลอสิเก็บได้
เออมื้อเลอมื้อเลอ
บ่รู้ว่ามื้อใดหั้นนะ เราสิเก็บเงินได้แล้วจั่งสิได้
มื้อใดมันก็
อืม
ไปพู้นจั่งซี้นะ
แม่นให้น้องดาเว้าภาษาน้องดาเลยแล้วก็อู้อันนี้เลยซะๆๆแหละ อันนั้นก็เพหมดเด้อ
เพหมดแล้ว คือ
อะ
มัน Fc คือไปเห็นหน้าเห็นตากันว่าเห็นหายหั้นบ่แม่นพีเหลอเด้อ เพหมดแล้ว
<laughs> อะ
อุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องอ่าคลิป
อันถ่ายคลิปของเราก็เพเบิดแล้ว
ถ่ายคลิปเพ แม่นแม่น
บ่อันเฮาสิอั่นสมมุติว่าน้องดาอยากไปนี่อยากไปบ่อนใดหลายที่สุดอยู่เมืองไทยทะเลจะเป็นทะเลภูเขาอ่าน้องซักอยากไปพัทยาบ่
อือฮึ เอ
<laughs> พัทยา
อได้ยินบ่
ได้ยินได้เออได้ยินเลยว่าซับๆๆอยู่พัทยา
อืม
ดังไดพัทยาน่ะ
เอาแม่นว่ะ
แม่น
อ่าเอื้อยเคยไปเทื่อหนึ่งแล้วพัทยาอู้
เป็น คน
สุดยอดเลย
พัทยากรุงเทพ เชียงใหม่
ทะเลเนี่ยโคตรงามเลยปลานี่ไปดำอันน้ำหั่นปลาความงามโอ้เวลาเราดำแล้วปลานี่มายุ่มๆเฮาพุ่นแหละแต่ว่าจับบ่ได้
งามว่ะ อ๋อ งาม งาม จับบ่ได้
ปลานี่
จันเขาบ่เคยจับ
แม่นเออ
งามส่ำเลองามแรงว่ะ
จับได้จับจับได้แต่ว่าเราจับปลาหั้นได้แต่ว่าเราหั้นจับบ่ได้เขาให้เราจับ
อ่า อือฮึ
อ๋
แต่ว่าบ่อือ
อ๋อจับ
อเราจับปลาบ่ได้ซั้น
แม่น
มันอยู่
ตัวปลา
เราจับ
น้ำมันลอยหนี
เออ
แม่นๆ
บ่แม่นเขา
คันเอาวิ่งไปซ่อนอันนี้ได้อยู่
<laughs> เอาแหไปขว้าง
โคตรม่วนอันโคตรมันเวลาอันเราขี่เรือหั้นน่ะแบบเรือไวเราเอิ้นว่าเรือไวเนาะไทยเขาเอิ้นว่าอ่าฝั่ง
นี่ อือฮึ
เรือเร็ว
ไทยเขาเอิ้นอ่าเรือเร็วแต่ก็แต่บ่ฮู้ว่ามันเขาเอิ้นว่าเรืออิหยังอันเรือที่เขาพานักท่องเที่ยวไปเที่ยว
สปีด
อือฮึ
มันจะมีเครื่องแสดงหนังหั้นน่ะคือเขาแสดงหนังเขาขี่แสดงหนังหั้นน่ะฮะ
สปีดโบตอะ
ยังยังฟ้าวทับแป๊บนึง
อันเขาอันขี้เฮือน ตุบตุบตุบ
เพื่อ
ความม่วน
เพื่อมันยังทุบทุบทุบ
เออ อันนี้ก็งง
<laughs> ไปเบิ่งอยู่ในคลิปเอื้อยหั้นน่ะคลิปที่ว่าเอื้อยอั่นเอาลงนั่นม่วนม่วนแล้วก็อั่นเมื่อกี้เนาะเว้าถามว่าน้องดาอยากไปบ่อนใดเนาะทะเลพัทยาแล้วก็อั่นไปวัดไปอ่าภูเขาอู้มีบ่อนท่องเที่ยวหลายหลายๆอยู่เมืองไทย
อือฮึ อ้าว อยากไปวะคือ
แม่น
อ๋อ
น้องอยากไปทะเลแล้วก็อยากไปวัดเท่านั้นก็อยากไปวัดหลายก่อน
อืมทางเชียงรายวัดความงาม
เชียงรายมีวัดหลายแม่นเชียงของก็มีแต่ว่าบ่หลายเท่าอยู่เชียงราย
เชียงรายวัดงาม
แม่น แม่นวัดเราคนวัดร่องเสือเต้นน่ะแม่นหยัง
วัดร่องขุ่น งามงาม อันเชียงรายนี่เคยไปอยู่แต่ว่าบ่เคยไปแบบว่าไปเที่ยววัดหลายมีแต่อั่นไปอั่นวัดเจ็ดยอดกับเอ่อวัดเจ็ดยอดกับอันวัดร่องขุ่นวัดร่องขุ่นนั้นไปตอนนั้นเอื้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยตอน
อือ
อ๋อ
ปิดเทอม
ฮึ
น้องไปมันส่วนหลายไปแต่วัดไปสถานสถานที่ท่องเที่ยว
เออ น้องบ่ได้ถามเอ้ยซ้ำ
ไป ไปปิดเทอมมันเอื้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยหั้นน่ะแล้วก็อั่นแม่ของอั่นลูกที่เอื้อยเอื้อยไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กหั้นแล้วก็อั่นเขาพาไปเที่ยว
อืม โอ้เอเอ้ยเป็นพี่เลี้ยงเด็กว่ะ
อ๋อ
แม่นเอื้อยไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้วก็อั่นไปแล้วก็ไปเที่ยวเขาพาไปเที่ยววันเสาร์วันอาทิตย์เขาพาไปเที่ยวอั่นเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายเลยเพราะว่าเอื้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่หั้นมีอันไนท์บาซาร์อู้ม่วนเที่ยวอยู่ฝั่งไทย
อืม เจอเจอแท้น้องนะอย่าไปก็อย่าไปไทยแบบคันมีโอกาสก็อย่าไปอย่า
ไปเล่นเซ็นทรัลไปเล่นเซเว่น
ว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นก็ได้หรือว่าไปลิ้นอยู่พู้นก็ได้เจอแท้ก็อยากลองไปเบิ่งจักเทื่อหรือหั้นนะอืม
จักเทื่อเลยแปลว่าแปลว่าจักเทื่ออยากอยากไปถ้าว่ามีโอกาสน้องดาว่าอยากไปอ่าเที่ยวอยู่ฝั่งไทยหรือว่าถ้าว่าได้เวียกอยู่ฝั่งไทยก็อยาก
แม่น
แฮ่งเป็นการ
ไปเฮ็ด
อ้าว
ดี
อ่าอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยค่ะ
แม่นแม่นอยากลองไปลองเวียกอยู่พู้นเบิ่งว่าเป็นแนวเลออยู่พี้เป็นแนวเลอเออมันจิคือกันเดียวบ่
มันจิคืออยู่ฝั่งลาวบ่
บ่คือแหล้ว <laughs> เงินเดือนมันก็ต้องต่าง
<laughs>
เอ้าแม่นล่ะ
แหล้ว <laughs> แล้วก็อาหารการกินตื่มมันก็อืม
อืมแม่น ย้านแต่ไปอยู่พู้นแล้วแฮ่งสิอ้วนหั้นบุ
อาบ่อ้วนแหล้ว
เอาไป
ถ้าว่า
เบิ่ง
ไปตอบคอมเมนต์กันต่อไปเลย
ต่อไปเลย
อ้ายเดี๋ยวๆๆอ่าขัดจังหวะอีกหน่อยหนึ่งเนาะคืออันน้องดาว่าอยากฝากฟังนำอ่า F C และพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะถ้าว่าอ่ามีเวียกเนาะเพราะว่าน้องดาเพิ่นอยากไปเฮ็ดเวียกทางฝั่งไทย
สามารถติดต่อได้เที่ยว
อ่าอยาก อยากไปเที่ยวเมืองไทยแล้วก็อยากไปเฮ็ดถ้าว่าไปเฮ็ดเวียกได้ก็อยากไปเฮ็ดเวียกทางฝั่งไทยหั้นน่ะพี่น้องถ้าว่าพี่น้องและ F C เนาะได้เห็นคลิปนี้เนาะอ่าฝากฟังแหน่ถ้าว่าช่วยเอาน้องดาไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยได้เนาะน้องดาอยาก
จิฝาก
แม่น
ไป
เฟซไว้ติดต่อ
แม่นก็ เออก็อยากลองไปเบิ่งว่าเป็นแนวเลอ
แม่น โอเคอ่านคอมเมนต์ต่อไปเลย
อ่านคอมเมนต์ต่อไปเลย
อันนี้มัน
เชียงขวางภาษาพูดเรียกลาวพวนไหมครับแถวบึงกาฬมีคุยภาษาคล้ายๆน้องดา พูดเลยจะเรียกภาษาไทยพวน อายุยังน้อยอยู่เลยครับ มีเวลาได้เจอได้ศึกษาผู้ชายอีกเยอะครับ คิดยังไงกับคำคอมเมนต์นี้
เขินเลยอ่านคอมเมนต์นี้
แม่นแม่นอัน ทำอิฐหันมันเขาถามก็แม่น
แม่น
อ่า
อ่าเขาถามว่าอันมึงเชียงขวางภาษาพูดเรียกลาวพวนไหมครับแม่นบ่
ลาวพวน แม่นแหละ แม่นแม่นลาวพวน
อ๋ออันนี้แหละคำถาม
อันนี้ก็เป็นลาวพวน
อ๋อลาวพวนอืมเดี๋ยวเลยอันเอื้อยอ่านแถวบึงกาฬคุยภาษาคล้ายๆกับน้องดาอ๋อเขาบอกว่าเขาถามน้องดา
แม่น
อ๋อ
ว่าอ่าน้องดาหันเป็นอันภาษาพูดนี่เรียกว่าอ่าลาวพวนบ่หั้นนะ
อ่า
อ่าคำตอบนี่แม่นเนาะน้องดาเนาะแม่นอ่าลาวพวนเนาะน้องดาเป็นลาวพวนพี่น้องแสดงว่าเชื้อสายก็อยู่ฝั่งไทย
แม่นแม่นแม่นลาวพวน
<laughs> ไปซอกไปซอก
แม่น
แล้วกันแบบว่าทางอันไทยหั้นอยู่แถวบึงกาฬภาษาคล้ายๆกันอืม <laughs> แม่นเนาะโอเคสำหรับอ่าคำถามนี้เนาะน้องดาได้ตอบแล้วว่าอ่าเสียงขวางภาษาพูดเรียกลาวพวนไหมครับใช่คำตอบคือใช่แม่นเนาะน้องดาเนาะอ่าลองเว้าลองเว้าภาษาอันพวนหน่อยหนึ่งอ่ะตอบตอบเลยแบบตอบเป็นภาษาพวน
แม่น ต่อเป็นภาษา
อ๋อ มันก็คล้ายๆเดียว มันก็บ่ต่างเดียวหลายปานเลย
นี่อันนี้แหละคำตอบมัน <laughs> โอเคเนาะพี่น้องได้อันคำตอบนะ
บางบางคนก็บ่เข้าใจเดะ
อืม
คือแบบอันนี้คือ อั่น ไปอยู่เวียงเนาะ เขาก็ว่านี่
อืม
ซื้อเครื่องแหน่ บัดนี้เขาถามว่า
ซื้อพิลเลอร์
เออ บ่ เขาถามว่าเอาหยังอันนี้ แต่ที่ถามเขาแบบว่าอันนี้เท่าเลอ เขาเลยว่า เอ้า เขาก็งง เอ้า เท่าเลอเครื่องนี่นะ เขาก็ว่า อื้อ เนี่ยเหรอ อ๋อ เท่าใด อันนี้เขาจะเข้าใจ <laughs> อันนี้ก็ลืม อันนี้ อันนี้ก็เออ เขาแบบเราก็บ่รู้เนาะ เราติดสำเนียงนี้หั้นนะ เราก็ไป
อืม
อยู่กับเลยเราก็เว้าแนวนี้หั้นนะ เออ แล้วบัดนี้ไปเวียงเขาก็งงอยู่หั้นแหละ เท่าเลอเกาะ เขาก็ เอ้า เขาก็ยืนเบิ่งอยู่ อันนี้เท่าเลอ เออ เออ เขาอยู่เวียงเด้เนาะ อันนี้ก็เออ เท่าใดคะเครื่องนี้นี่ เขาเจ้าจั่งตอบ
<laughs> เอาเอาต่อ
เอาไปต่อคอมเมนต์ต่อไปเลย <coughs> สบายดีครู orlada กับลูกลูกดาสาวเสียงขวาง เว้าคือบ้านพ่อฝั่งไทยกินหลายแท้ลูกดา อ้วนเด้อลูกสาวดา
<laughs>
งามขนาดนี้บ่อึดแฟนดอกลูกดา ลูกครูไปเชียงขวางบ้านลูกดาบ่พ่ออยู่ฝั่งไทย จังหวัดขอนแก่น ติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกครู orlada และลูกดาดา ลูกสาวทั้งสองจงมีความสุข ความเจริญเด้อลูกสาว โดยเฉพาะลูกดาดาอยากกินหลายอยากกินหลายๆ
ขอบใจ
อยากกินหลายๆเด้อ
เดี๋ยวตุ้ยหนุ่ย
เดี๋ยวตุ้ยตุ้ยนุย
<laughs> ขอบใจเนาะ
นี่ก็ขอบใจเด้อ
ฮะขอบใจสำหรับอ่าคอมเมนต์เนาะที่ว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
แม่นอย่าลืมฝากกดติดตามเด้อเบิ่งคลิปให้จบเด้อเด้อ
อืม <laughs>
บ่ต้องย้านตุ้ยตุ้ยแล้ว
บ่ตุ้ยแล้วสำนี้พองามเนาะอืมอายุอายุยังน้อยแล้วก็อายุห่างกับสิบเก้าเนาะ
<laughs> ฝากติด
แม่นสิบเก้า
อืมแต่ว่าอันว่าอันส่วนหลายนี่เขาเบิ่งว่าถ้าว่าผู้งามนี่คือคิดว่ามีผู้บ่าวมีแฟนน่ะที่จริงอันผู้งามหั้นแหละจะบ่มี
อืม แม่นส่วนหลายอัน
น่ายกตัวอย่าง
ก็บ่กล้าจีบ
บ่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 แม่นว่าบ่กล้าจีบ
นะ
<laughs>
แต่ส่วนหลายเขาคิดว่าเอออีนี่มันงาม
มี
งานมันมีแฟน
มีแฟนแล้ว
อืม
แล้ว
ซี้นะเขาจะว่าซี้แล้วก็บ่มีเพิ่นมาจีบ
นี่ย่องตัวเองเย็นนี่นะ
อุ๊ย
<laughs> เอ้าเว้าความจริงว่าซั่นยกตัวอย่างว่าซะ
เออ
<laughs> ยอกยอกเอ้ยยอกนะ <laughs> บ่ยอกก็บ่ม่วนได้เนาะ
แม่นบ่ยอกก็บ่ได้หัว
ความจริงก็งามได้เนาะถ้าถ้าว่าบ่งามก็คือสิบ่ได้กลายมาเป็นอ่าอิหยังเขาเอิ้นว่าอ่า
หึ
สามสิบยังแจ๋ว
ขึ้น
<laughs> ขึ้นคาน
<laughs> ขึ้นเออขึ้นคาน
โอ๊ยเขาบ่ได้ฮ้องว่าขึ้นคาน
บ่แม่น อ่าเป็นอันวัตถุโบราณ
ช่วยเลือกได้จะได้แม่ซั่น
<laughs> บ่ยอกบ่ยอก <laughs> อ่าที่จริงอะคนเฮาเนาะโม้ทุกคนอะงามงามสไตล์ไผสไตล์มันแล้วอันเรื่องว่าโสดหั้นบางคนก็เห็นว่างามบางเทื่อก็คิดว่ามีแฟนแล้วแต่ความจริงมันบ่มีคือสมัยแต่กี้อะเนาะอ่าบ่แม่นว่าญ้องตัวเองสมัยแต่กี้ตอนนั้นเอื้อยน่ะเป็นสาวเออ
แม่น อือฮึ
ก็ผิวพรรณเนาะเดี๋ยวนี้มันแก่ลงหั้นนะอ่าผิวพรรณมันก็จะเปลี่ยนเออ
มันก็บ่มันก็ไปตามวัย
มันมันก็ไปตามวัยสมัยแต่กี้ก็อู้นำอืม
แม่นๆ
<laughs> ว่าสิแบบ
โอ๊ยตอนนั้นผู้บ่าวตรึมบ่อยากสิเว้า
อืม แต่ว่าบ่มีไดอืม
เท่ว่ะ
คือน้องเดี๋ยวนี้หั้นแหละอืม
เอาอย่ามาน้องมาเว้าอย่ามาขายในอยู่
<laughs> อ่ะ เอ้าก็คือแบบบางส่วนหลายหั้นน่ะแบบคิดว่าน้องมีแฟนมาน่ะแต่สุดท้ายมันบ่มีหั้นน่ะอืม
แม่นๆแม่นหลายคนก็คือสิคิดแนวนั้นแหละ
อืม
ก็บ่รู้เดะว่าเป็นนำเราขี้เหือะบ่แลจั่งบ่มีเพิ่นมาจีบหั้น
ว่าซั่นอ่าสำหรับคอมเมนต์เนาะมันมีหลายๆคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ส่วนหลายก็แม่นคอมเมนต์ที่ว่าให้กำลังใจพวกเราเนาะแม่นน่ะอืมแต่ว่าอ่าเราเอามายกอ่านแต่ว่าคอมเมนต์
แม่นๆ บางเฉพาะคอมเมนต์
ที่ซ้ำ
อ่าที่ว่าเป็นคำถามหลักๆเนาะอืมเฉพาะโดยเฉพาะแม่นคำถามที่ว่าหลักๆเนาะเรามาตอบคอมเมนต์
บางคอมเมนต์ที่เราตอบได้แม่น
Fc เนาะสำหรับอ่าพี่น้องและอ่า Fc เนาะที่ว่าแอดเป็นหมู่โคเนาะก็ได้เว้าไปอันต้นคลิปแล้วก็อ่าเรื่องน้องดาเนาะถ้าว่าอ่าพี่น้องและ Fc เนาะอ่ามีเวียกอิหยังเนาะพอแนะนำน้องดาเนาะเพราะว่าน้องดาเรียนจบเนาะน้องดาเนาะ
แม่น
อ่าบ่ได้ไปเรียนต่อน้องดาเนาะอันนี้
แม่นบ่ได้ไป
อันนี้ก็แบบหดหู่หั้นน่ะพี่น้องคือครูได้เว้าหลายๆคลิปหั้นแหละคือทางฝั่งลาวหั้นนะอ่าเป็นหยังเด็กลาวจึงออกโรงเรียนหั้นน่ะพี่น้องเนาะ
ส่วนหลายก็
อ่าส่วนหลายก็
ไปเรียนต่อแม่นแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเวียกพี่เหลือหั้นนะมาจบก็มาอยู่บ้านซื่อๆล่ะ
อ่า จบคือน้องดานี่จบมเจ็ดแต่ว่าบ่ได้ไปเรียนต่ออันหนึ่งมาก็ญ้อนครอบครัวสองมาก็สังคมเราเนาะ
แม่น
แล้วก็ คืออันน้องก็จบ
ม.
จบมเจ็ดก็ยังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกแม่นบ่เออบ่บ่แม่นบ่ได้เฮ็ดเวียก
เจ็ด ยังบ่ได้ไปเรียน
บ่ได้ไปเรียนเทื่อถือว่าทั้งสองคนนี้ยังบ่ได้ไปเรียนหั้นนะอ่ะก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์แต่ว่าน้องดาได้เรียนเนาะน้อยหนึง
อือฮึ แม่น
อ่าย้ายมาเรียนอยู่อันห้วยทรายเฮาอันได้ว่าคลิปแล้วเนาะแล้วก็แต่ว่าน้องซักนี่บ่ได้บ่ได้เรียน
แม่น
แต่ว่าก่อนไปเรียนอยู่หลวงน้ำทาอืมแล้วก็เลยว่ารู้จักเนาะก็นำกันมาหั้นนะแล้วก็ฮักแพงกันหั้นนะคือทางฝั่งลาวนี่คือฮู้หั้นแหละ
เรียนอยู่นำ
พี่น้องชาวลาวไทยหั้นนะมีความสัมพันธ์มีความผูกพันเนาะมิตรภาพนี่แบบลึกซึ้งค่ะแบบแยกกันบ่ออกนะเนาะอืมอ่ะโดยเฉพาะที่ว่าอยู่ชายแดนติดกับฝั่งไทยนี่จะฮู้ดีเนาะไปมาสู่หากันแบบมีอิหยังก็ไปขายกันอ่าไปขายอยู่ตลาดคืออยู่อ่าตลาดจำปองน้องๆเคย
แม่นแม่น
แม่นตลาดจอมปองเคยไป
ไปบ่ อืม ตลาดจำปองนี่คือ
คนลาวก็ข้ามไปขาย
แม่นครูอาจารย์ที่ว่าเป็นหมู่ของเอื้อยน่ะอยู่หั้นเข้าไปตลอด เข้าไปตอนเช้าเช้าๆไปค่ายแล้วก็เขาก็กลับมา
เขามาสอน
เออกลับมาสอนเขามีชั่วโมงเขากลับมาสอนหั้นแล้วก็ทุกทุกอ่าวันพุธเลยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะน้องดาอยากมีหยังอยากฝากฟังทาง
อืม
F C เพิ่นอ่าอีกฝากฟังได้
ก็บ่มีอันเหลือหลายเด้อ ก็มีแต่ว่าฝากกดติดตามกดไลก์แล้วก็เบิ่งคลิปนี้ให้จบนำเด้อ แล้วก็ให้กำลังใจแด่แม่น
ให้กำลังใจเบิ่งคลิปให้มันจบ
เบิ่งคลิปให้มันจบ
กด กด Subscribe กดติดตาม
อ่ะเบิ่งโฆษณาจ้ะ
กดไลก์กดแชร์ให้แหน่
ถ้าว่าอยากให้มาตอบคำถามพี่เหลือก็เม้นได้ เม้น
เดี๋ยวสิมาอัดคลิปมาตอบอีก
แม่น อือ แม่น
อ่าอันนี้น้องดาว่าถ้าว่าอ่า F C และพี่น้องเนาะอยากอ่าถ้าว่า F C และพี่น้องมีคำถามอีหยังนะอยากถามเนาะอ่า
ถามเข้ามาได้เลย
อย่าลืมคอมเมนต์บอกเนาะอย่าลืมคอมเมนต์อ่าใต้คลิปเนาะพวกเราจะมาตอบเนาะคำถามที่ว่าพวกเราตอบได้เนาะ
แม่น หรือว่าอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับพี่เหลือก็เม้นได้
อ่า
เม้นมา
อืมอ่าน้องดาว่าถ้าว่าอยากให้พวกเราเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราเนาะพวกเราจะ
ถ้าเราสามารถเฮ็ดให้ได้เราก็สิเฮ็ดให้ได้
อ่า
เฮ็ดได้
โดยอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะมันยาวแล้วเราก็
แม่น
อ่า
ขอจบ
ต้องขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แล้วก็เราจะไปเฮ็ดคลิปอ่าต่อไปถ้าว่า F C เพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยากให้เราเฮ็ดคลิปอิหยังเราก็ค่อยเฮ็ดเนาะโอเคอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องและ
แม่น
F C หมดทุกคนเนาะขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ Subscribe and share คลิปของครูออเด้เนาะอย่าลืมคอมเมนต์อ่าทักทายเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะอ่าอย่าลืมสนับสนุนช่องของครูออเนาะโดยการเบิ่งโฆษณาให้จบเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องและ F C บ่เบิ่งโฆษณาอ่าช่องของครูออให้จบช่องของครูออก็จะบ่มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าฉะนั้นขอฝากเนาะขอบใจเนาะ
ขอบใจขอปิดคลิปไว้ส่ำ
ใจเด้อ
อ่า
นี้
สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาก่อนเนาะอ่าสบายด
สบายด
ีบ๊ายบาย
ี